สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มนะคะ หลังจากที่ห่างเหินกันเนาะบ่ได้ลงคลิปตั้งหลายมื้อแล้วค่ะท่านผู้ชมคะคิดฮอดอยู่นะคะ แต่ว่าก็ช่วงนี้ช่วงเปิดเทอมใหม่ๆนะคะเนาะกำลังยุ่งๆกับ อ่า การสอนหนังสือการจัดเตรียมหลายๆอย่างนะคะสถานการณ์ที่บ่เป็นปกตินะคะการเปิดเทอมก็เลยจะค่อนข้างจะต้องจัด อ่ามีการจัดระบบกันใหม่ทั้งเบิดนะคะ อ่ามีแต่การตรวจวัดตรวจไข้โอ้ยหลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะเป็นคู่นี่ก็ได้นี่นะคะสำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับวันหยุดนะคะหยุดยาวสี่มื้อกันเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดนะคะเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ย มันรถถึกส้นไป <laughs> นะคะเดินทางไปทางไหนบ่ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอ่อเดือนที่แล้วก็ ก็รถอีกคันหนึ่งก็ถึกส้นด้วยกันค่ะเป็นสองคันที่ ในระยะเวลาไกลๆกัน ก็เลยว่าเออผู้เฒ่าเลยว่าให้อยู่บ้านสักก่อนอย่าเพิ่งเดินทางไปทางใดนะคะเนาะนี่ก็เลยเอาคลิปอยู่บ้านนะคะว่าถ่ายให้เพื่อนผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะมื้อนี้ก็แบบจะให้พาผู้ชมมาเบิ่งการให้หญ้านะคะหญ้าสับนะคะกับรีโพรมิกของเฮาเนี่ยค่ะ สองซ้อนนะคะพี่น้องเนี่ยซ้อนซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องคะใส่ให้เข้าไปนะคะต่อตัวต่อมือนะคะอย่างตัวนี้นะคะเนาะเฮาก็ห้อยให้เขาไปน้ำหญ้าสับไปเลยค่ะ นี่นะคะก็คือก็จะย่อยห้อยให้ไปจังซี่นะคะส่งกันส่งเขาให้ก็กินก็ได้นะคะ เขาจะส่งไปในห้ำในหัวอาหารก็ได้เบิดนะคะพี่น้องคะบ่บ่บ่ได้ยากมีอิหยังก็ให้กินกับอันนั้น นะคะ ห้อยไปเลยค่ะเดี๋ยวเขาก็สิกินเองค่ะ ให้เขากินเองคนนี้มันกินจนจนหูจักแล้วค่ะว่า กินรสชาติมันเป็นจังไดค่ะอันนี้งัวทองนะคะก็กินได้คือกันนะคะพี่น้อง นี่กับสองตัวนี่ก็คือกันสองตัวเขาก็ให้สี่ซ้อนค่ะผู้ชม ให้แค่สี่ซ้อนนะสี่ซ้อนต่อตัวเนี่ยต่อต่อก็คือสองซ้อนต่อตัวต่อมือตัวน้อยตัวใหญ่นะคะก็ให้ซับกันเบิดนะคะพี่น้องค่ะ รีโพรมิกพวงเฮาเนี่ยนะคะนี่พามาเบิ่ง ให้เบิ่งมาคนถามว่ารีโพรมิก เป็นอย่างคือขายดีแท้คุณแม่มันเป็นอย่างคือขายดีเขาขายตัวเขาเองค่ะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยคุณภาพของเขาเนี่ย บอกเลยว่าครับครับ <laughs> ครับช้อน <laughs> นะคะนี่ค่ะ กระตักไข่ยังสิละค่ะผู้ชมมื้อนี้ก็ มีเวลาว่างมาท้าทายให้เบิ่งนะคะเนาะ ก็ส่งออกไปเลยค่ะแบบเลี้ยงแบบง่ายๆค่ะ บ่ได้มีพิธีรีตองอีหยังเลยค่ะ มีห้ามก็ให้กินกับห้ามมีหัวอาหารให้กินกับหัวอาหารมีหญ้าซับก็ให้กินกับหญ้าซับ ช่วงนี้หญ้าหลายแน่ก็ให้กินกับหญ้าค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ยากค่ะ นี่ค่ะส่งไปเลยนะคะสิ่งสองตัว สี่ส่วนค่ะเขาก็กินเองเขาค่ะ นี่ค่ะอ้วนปึ๊กๆกันเสร็จละ อย่างที่เห็นนี่นะคะ บ่ได้ซอยแค่เรื่องสมบูรณ์พันธุ์กับสัตว์ไว้นะคะแต่ว่าซอยเรื่อง งัวอ้วนน้ำนะคะพี่น้องนะคะเบิ่งนะคะ แต่เขาจะกินจังซี่นะคะตัวนี้งัวทองก็กินได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งฟังฝุ่นกันเนาะเดี๋ยวจะให้เอาไปใส่ ทางทางฝุ่นก่อน เราจะเทใส่ในกระปุกจังซี่ค่ะ เอา เอา มา เทเธอทางผีเทียหนึ่งมาดิ อ่าพี่น้องคะตัวนี้นะคะกลับซัดไปแล้วนะคะเทือหนึ่งค่ะฝึกออกลูกได้เดือนกว่า นะคะสำหรับงัวตัวนี้ แมงงัวคุณคู่เนี่ยแหละค่ะ เก็บบอกเข้าเนี่ยนะคะนี่นะคะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวก็สิ จักบาทซะบ่ฮะ เนี่ย กุ๊กไปเลยค่ะเวลากินไก่เข้าบ่ได้ดอก นี่นะคะลูกของสิบแปดทับเก้าปีนี้โชคมานพี่น้องเลยแต่ตัวแม่เอาเดี๋ยวแต่ตัวผู้ สองตัวรั่วๆเลยค่ะสองตัวนะ อาธัญญา ให้ไปเลยค่ะ กินไปกับลูกเขาเนี่ยนะเอา พูดในเก่ากันปกติคนสินะคะเขาเขากินจนเขาหูแล้วค่ะ ตัวน้อยๆสิก็กินได้เลยค่ะ กินจนหูได้เบิดสุดตัวแล้วค่ะ อย่ามาเข้าไปซับเองนะคะของนี้ก็แฉะๆนะคะฝนตกดุนะคะพี่น้อง ฝนตกดุหลาย แฉะในจักหน่อยนะคะ ธัญญามานี่มาโอ้ยข้าวหอมมานี่ลูก เนี่ยเนี่ยตำลูกไปทั่วเป็นทีบได้ป่ะนี่ สวดลวดแล้วนะมั้ย นี่นะคะกินได้สิละค่ะทุกตัวแชร์ครับพี่น้องคะฝนตก สี่มือวันนี้บ่ได้ไปทางใดเนาะ ขอสอมรถก่อนค่ะสองคันพังทั้งสองคัน นะคะช่วงนี้ อยู่บ้านอยู่ซองสักก่อนวันสันนะผู้เฒ่าว่าเฮ็ดบุญนะคะมืออื่นกับวันเขาพรรษา วันอาสาแล้วก็ทำบุญนะคะเดี๋ยวอีหยังอย่างก็จะดีขึ้นนะคะพี่น้อง <laughs> ฝาดเคาะไป หลายเติบค่ะพี่น้อง ค่ะก็เลยประเดี๋ยวออกไปถ่ายทั้งไหนนะคะกะเดี๋ยว ให้เบิ่งคลิปของเขาเองนี่แหละค่ะพี่น้อง เออลูกไส้ลูกไส้ค่ะลูกไส้ พระโชค นี่นะคะ บรรยากาศปั้นขอกแฉะๆของเฮานะคะ แฉะครับพี่น้องค่ะมึงแฉะจนแดดกำลังออกเบิดมือ ค่ะเป็นคลิป ที่นำมาฝากพี่น้องนะคะในมือวันหยุดเนาะค่ะเนาะ จะได้กับผู้ใดสนใจที่มีกับสั่งได้ได้เลยนะคะเด้อพร้อมส่งค่ะ ตอนนี้นะคะ กินค่ะนิดหน่อยกินเข้าไป สิได้ไง เอาไอ้ถุงพริกมาให้นะ เสียบ่ค่ะ งัวแม่ทองก็กินได้นะคะพี่พ่อหมีเข้านี่กินได้เบิดค่ะ